ตู้ Ventury เข้าใหม่หายากเครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส CNG ยุคโควิด ยุคน้ำมันแพง ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ สวัสดีชาวเพจกฤษดานะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาชมนะคะ ใครเข้ามาแล้ว แล้วอยู่ในยุคน้ำมันแพง โอดครวญ ใช้ไม่ไหว เติมน้ำมันสู้ไม่ได้ พี่ขวัญหาทางออกมาให้วันนี้กับทุกคนค่ะ พบกับพี่ขวัญมีทางออกเสมอ ถ้ามันไม่มีทางออกพี่ขวัญจะพาไปออกทางเข้า วันนี้นะคะพี่ขวัญบอกเลยว่าทางออกพี่ขวัญของรถตู้ Ventury ก็คือเป็นเครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซิน ติดแก๊ส CNG จากโรงงานนะคะนะคะคันนี้ปี สองพันสิบแปด เลยอ่า ใครมีปัญหามาหาพี่ขวัญรับรองพี่ขวัญหาทางออกให้พี่ขวัญคะ อยากได้ Ventury ค่ะแต่เติมน้ำมันไม่ไหว ไม่ไหวค่ะอยากไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะพี่อยากไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วเติมน้ำมันน้อยๆอ่ะใช้เงินในค่าใช้จ่ายในการเดินทางน้อยๆหนูจะทำยังไงคันนี้เหมาะที่สุดค่ะเติมเจ็ดร้อยถึงอุดรเลยค่ะเติม หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไปกลับแทบกรุงเทพได้เลยนะคะแต่เป็นแก๊ส CNG จากโรงงานคุณไม่ต้องกังวลเรื่อง ระเบิดคุณไม่ต้องกลัวเรื่องไฟไหม้เพราะรถที่วิ่งในประเทศไทยทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์ไม่ว่าจะเป็นรถบัสที่วิ่งต่างจังหวัดไม่ว่าจะวิ่งสงขลากรุงเทพไม่ว่าจะวิ่งเชียงใหม่กรุงเทพ เป็นรถแก๊ส CNG ทั้งหมด เพราะอะไรเขาสู้น้ำมันกันไม่ไหวอยู่แล้วนะคะรถบัสรถโดยสารเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจำไว้เลยว่ามันไม่ได้ระเบิดหรือ ไฟไหม้ง่ายๆหรือเกิดอะไรง่ายๆเดี๋ยวรอชมจนจบพี่ขวัญจะพาไปดูถังว่ามันทำยังไงมันเป็นยังไงนะคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินนะคะเครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินตัว V ปี สองพันสิบแปด อ่ะใครหารถใหม่น้อยๆรถสวยๆ ปีใหม่ๆคันนี้ถูกใจกันบ้างไหมคันนี้ถูกใจกันบ้างไหม เติมเจ็ดร้อยถึงจังหวัดอุดรอ่ะ เติมเจ็ดร้อยถึงจังหวัดอุดรก็ต้องคันนี้เลยค่ะลูกค้าขานะคะใครอยากประหยัดเงินก็ต้องคันนี้เลยในยุคน้ำมันแพงนะ พี่ขวัญขาอยากซื้อรถกับพี่ขวัญค่ะแต่หาทางออกไม่ได้วันนี้เอาทางออกมาให้เลยซื้อคันนี้ไปเลยใช้ได้สองระบบนะคะน้ำมันกับแก๊ส CNG ออโต้โดยน้ำมันเวลาสตาร์ทแล้วก็จะ run ไปแก๊ส CNG เดี๋ยวพี่ขวัญจะพาทดลองพาเช็คน้ำมันพาเช็คแก๊สให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ CNG ตัว V ค่ะลูกค้าขาสวยๆแบบนี้นะคะ ราคา เบาๆให้โอ้ยน้ำมันแพงแล้ว พี่ขวัญขายแพงไหมไม่แพงค่ะ พี่ขวัญให้ราคาพิเศษกับ รอบนี้กันไปเลยพี่ขวัญให้พิเศษกับรอบ เย็น สิบเจ็ดนาฬิการอบพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ไปเลยอยากหาทางออกใช่ไหมอยากขับเวนจูรี่แต่ไม่อยากใช้เงินเติมน้ำมันเปลืองๆวันนี้พี่ขวัญเอา สองจุดเจ็ด เบนซิน CNG จากโรงงานนะคะประหยัดสุดประหยัดเติมประมาณเจ็ดร้อยวิ่งไปกลับได้เลยนะ อ่านะคะ อ่านะคะลูกค้าขานะ นี่เลย มา เป็นไงคะ เบาะภายในกริบมาก เบาะภายในกริบมากค่ะลูกค้าขานะคะเบาะภายในกริบมากๆเป็นเบาะจากโรงงานระบายอากาศหนังแท้ยิงช็อตเวนจูรี่นะคะเครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินนะคะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยหมุนกับเบาะได้ด้วยนะคะเพโดเพดานคุณสามารถ ใช้งานได้เลยนะคะคันนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์มากๆนะคะลูกค้าค่ะข้างในนะคะเบาะนะคะเอ่อเป็นเบาะแบบเอ่อติดนั่งได้ถึงสี่ที่นั่งนะคะจะพับเบาะเก็บก็ได้จะอะไรก็ได้นะคะลูกค้าขานะสวยอย่างนี้นะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวเหลือเงินค่ะ จัดเต็มฟรีดาวเหลือเงินค่ะลูกค้าขานะคะไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวค่ะถ้าคุณอยากได้ Toyota Ventury ไปครอบครองนั่งได้สิบเอ็ดที่นั่งนะคะนั่งได้สิบเอ็ดที่นั่งนะคะภาษี หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะเขาเรียกว่าประหยัดทั้งค่างวดรถลงไปประหยัดทั้งการเติมน้ำมันค่าใช้จ่ายเดินทางประหยัดภาษีอีกต่างหากคันนี้คุ้มเกินคุ้มคือประหยัดทุกอย่างเลยนะคะ Toyota Ventury ปี สองพันสิบแปด ค่ะลูกค้าค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ อ่ะใครใคร ใครที่ ยังมองหา Ventury อยู่
คันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับ
คันนี้ใช้ฟรีดาวน์ได้เลยหรือกำเงินมาแค่ สามพัน บาทค่ะนะคะวันนี้โปรโมชั่นโอนจอง หนึ่งพันสามร้อย อ่ะใครจองโอนจอง หนึ่งพันสามร้อย บาทคันนี้พี่ขวัญจัดให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณจะอยู่สงขลา หนึ่งพันสามร้อย จองได้ไหมจองได้จัดได้ไหมจัดได้นะคะพี่ขวัญจัดให้เลยค่ะลูกค้านะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะดูหน่อยดูหน่อยนะคะใครอยากได้เวนจูรี่แล้วอยู่ไกลบ้าง อ่าสวยงามครับขอบคุณนะคะรถสวยมากขอบคุณนะคะนะคะขอบคุณค่ะนะคะ ดาดาราบอกสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้นะคะอยู่กับพี่ขวัญนะคะเครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินนะถูกที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยทำไมถูกที่สุดหนึ่งสภาพรถพี่สวยที่สุด สองนะคะรถพี่ขวัญนะคะคัดเกรด เอ มาเลยนะคะคุณประมาณว่าคุณโอนจองไม่ต้องดูรถพี่ขวัญสามารถดูงะรถให้คุณได้หมดทุกมุมเลยนะคะพี่ขวัญดูรถให้คุณหมดทุกมุมเลยคันนี้นะคะคันนี้หกแสนนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์โอนจองวันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาท เติมแก๊ส เจ็ดร้อย ขับไปอุดรธานี ไม่ต้องเติมอีกเลย คุ้ม แถมจะได้กลับมาบ้านแบบกรุงเทพแบบชิวๆอีก ประหยัดสุดประหยัดนี่มาดูมาดู นี่คือแก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงานนะคะ เนี่ยค่ะ ถังจะสีเหลืองๆได้มาตรฐาน คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลจะเออ อุ้ยพี่ผมกลัวระเบิดอุ้ยพี่ผมกลัว อุ้ยพี่อย่างงู้นอย่างนี้ คุณขา ถ้าคุณขับไปเติมแก๊ส ซี เอ็น จี แล้วคุณลองดูรถเบนซ์ข้างๆคุณเลยค่ะ เติมแก๊สเหมือนคุณระวังรถเบนซ์จะมาแย่งคุณเติมนะคะหนึ่งคนรวยนั่นแหละ ยิ่งประหยัดค่ะ พี่ขวัญจะบอกให้ เติมแก๊สนะคะ ลูกค้าขารถเบนซ์เอ่ยแล้วคุณโดยคุณลูกค้าเคยเห็นรถอ่ามินิบัสจากเชียงรายมากรุงเทพไหมคะ รถแก๊สทั้งนั้นค่ะที่คุณนั่งมา แล้วคุณเคยไปเที่ยวภาคใต้ไหมคะ รถแก๊สทั้งนั้นค่ะนะคะ รถแก๊สทั้งนั้นเลยพี่ขวัญจะบอกให้ การติดตั้งหนึ่ง ครั้ง จะต้องมีวิศวกรใบวิศวกรรับรอง จะต้องมีใบวิศวกรรับรองต่อภาษีแต่ละครั้งต้องตรวจแก๊สตรวจถังแก๊สต่อ ว่าได้มาตรฐานไหม มันไม่ได้ติดซีซัวแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะ ทุกอย่างมีใบรับรองจากวิศวกรแน่นอนนะคะ ข้างหลังนี้ก็นั่งได้อีกสี่ที่นั่ง นั่งได้รวมทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งภาษี หนึ่งพันเก้าร้อย บาท คุ้มไหมคะ คุ้มค่ะ คุ้มมากกว่ารถกระบะสี่ประตูแน่นอน คุ้มมากกว่ารถกระบะสี่ประตูแน่นอนค่ะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า ไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายไม่ต้องเติมน้ำมันเป็นเจ็ดพันเป็นหมื่น วันนี้คุณเติมแค่ เจ็ดร้อย พันสอง คุณเที่ยวไปเลยค่ะลูกค้า เอาเงินไว้กินหมูกระทะดีกว่าเนาะ เออ นะคะ ไม่ต้องเอาไปเติมน้ำมัน เอาเงินไปปาร์ตี้ดีกว่านะคะ มาดูยาง อันนี้ก็เป็นเอ่อจากศูนย์นะคะ เบสิกของศูนย์เวนจูรี่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ หกก้านของโตโยต้านะคะ ลูกค้าค่ะ รถสวยๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้า คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ นี่ค่ะ นี่จะมีสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ในการผลิตรถนะคะ ลูกค้านะ จะมีบ่งบอกให้หมดยางใหม่ค่ะ ลูกค้า ลูกค้าสามารถใช้งานต่อได้เลย ไม่ต้องกังวล ช่วงลงช่วงล่างพ่นกันสนิมให้ด้วย ไม่ต้องไปทำเองค่ะ พี่ขวัญทำให้แน่นอนคันนี้พ่นกันสนิมให้ด้วยคันนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ สองจุดเจ็ด เบนซินค่ะ ปี สองพันสิบแปด มาดูด้านนี้อุ๊ยมันใหม่มากอ่ะ มันใหม่เหลือเกินนะคะ ลูกค้าเปิดเข้าไปได้กลิ่นหอมมาเลยนะคะนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหา ซี เอ็น จี อยู่นะ จะทำอาชีพรับจ้าง ก่อสร้าง ขับวินมอเตอร์ไซค์คุณอย่าคิดว่าคุณซื้อ Ventury ไม่ได้นะคะคุณซื้อได้ คนอื่นมีได้เราก็มีได้ขอแค่คุณอยากมีรถครอบครัวแค่นั้นเองนะคุณตั้งเป้าว่ายังไงคุณถามตัวคุณเองก่อนคุณอย่าไปคิดเองว่าตัวเองไม่มีปัญญาหรอกอย่าไปพูด อย่าไปพูดใช้คำว่าไม่มีปัญญาคนอื่นทำได้เราต้องทำได้นะคะ มาต่อค่ะเมื่อกี้พี่ขวัญจะพาดูนะ คันนี้ใช้ได้สองระบบนะคะก็คือน้ำมันกับแก๊สถ้าคุณไม่อยากใช้แก๊สนะคะถ้าคุณไม่อยากใช้ก๊าซนะคะคุณก็ ใช้น้ำมันนะคะปิดแก๊ส ซี เอ็น จี แค่นั้นเอง จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะ นี่ค่ะลูกค้านะ เลขไมล์ไม่เยอะนะคะลูกค้าเลขไมล์ไม่เยอะนี่ค่ะ นี่ค่ะปุ่มแก๊สนะคะถ้าเราสตาร์ทปุ๊บมันจะสตาร์ทโดยน้ำมันนะคะมันจะตัดไปแก๊สโดยอัตโนมัตินะคะลูกค้านะ ติดชึ่งแน่นอนค่ะนะคะติดชึ่งแน่นอนพอดีน้ำมันมีเยอะมากเลยอ่ะ คันนี้เติมเจ้าของเติมน้ำมันไว้เยอะด้วยแก๊สก็มีน้ำมันก็มีนะคุณจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะคุณจะใช้ก๊าซก็ได้คุณจะใช้น้ำมันก็ได้คันนี้โอ้โหเบาะไม่มีขาดเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเบาะสวยมากๆค่ะภายในก็สวยนะคะลูกค้า หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทตะคงตะเข็บเครื่องยนต์เครื่อง เดี๋ยว พี่ขวัญมีเรื่องจะพูดอยู่นิดนึงนะคะ สตาร์ทเนี่ยถ้าเป็นดีเซลอ่ะ สามสาวที่นั่งอยู่หนวกหูแล้วค่ะ ถ้าเป็นดีเซลนะ แต่อันนี้บังเอิญเป็นเบนซินเสียงมันจะเงียบ เหมือนไม่สตาร์ทเห็นไหมคะเหมือนไม่ได้สตาร์ทรถเลย
สงสัยลูกพี่ขวัญเลิกปาร์ตี้นานละมั้งสุขภาพดีขึ้นสวยขึ้นหุ่นดีขึ้น
ว่าไงจ๊ะ ใครอ่ะพี่ขวัญมองไม่เห็นข้อความนะคะไม่ได้โกหกนะพี่ขวัญไม่ได้อ่านข้อความไม่ขึ้นนะคะต้องขออภัยนะคะ อ่าอ่านชื่อให้หน่อยไม่รู้ว่าใครนะ ขอบคุณนะคะ ปาร์ตี้เหรอ หายไปนานเหมือนกันค่ะนะคะปีใหม่กินไวน์ไปสามขวดเมาอยู่ครึ่งเดือนค่ะนะคะเออร่างกายไม่ค่อยจะดีนะคะอ่ะเงียบมาซูมให้ลูกค้าดูหน่อยคันนี้จะเงียบนี่เราสตาร์ทอยู่นะน้องโนะ น้องโนะอันนี้เราสตาร์ทอยู่นะ เงียบมากนะคะพี่ขวัญบอกแล้วว่าถ้าเป็นเครื่องดีเซลนะคะเสียงมันจะดังมากแต่ถ้าเป็นเครื่องเบนซินมันเหมาะกับรถครอบครัวค่ะลูกค้า เหมาะกับการนั่งแล้วสบายสบายหูเหมือนรถเก๋งอะค่ะแต่ถ้าเป็นเครื่องดีเซลคุณต้องยอมรับนิดนึงว่ามันจะดังเข้าไปในตัวรถเลยนิดนึงแต่การใช้งานก็แตกต่างกันอันนี้ข้อดีของคันนี้คือหนึ่งประหยัด สองเครื่องเงียบ สามรถไม่มีชนไม่มีคว่ำ สี่นะคะ ภาษีถูกกว่าสี่ประตูสองเท่าตัวสามเท่าตัวลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะนะคะอ่ะหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทใครเสนอตัววันนี้ ใครเสนอตัววันนี้พี่ขวัญรับจอง หนึ่งพันสามร้อย บาท พี่ขวัญรับจอง หนึ่งพันสามร้อย บาทจ่าย สามพัน ออกรถคันนี้ค่ะ พี่ขวัญรับจอง หนึ่งพันสามร้อย บาท จัดได้ทุกอาชีพไม่ต้องมีเครดิตก็จัดได้จัดได้หมดเลยนะจัดได้ล้นจัดได้เหลือเหลือเงินกลับบ้านอีกด้วยซ้ำคันนี้นะท่านใดที่อยากได้เครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงานปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบแปด นะคะเครื่อง สองจุดเจ็ด นะคะรีบจับรีบจองได้เลยสุดคุ้มคุ้มคุ้มใครได้คันนี้คุ้มค่ะคุณไม่ต้องกังวลเรื่องไปเที่ยวใครอยากไปเมษาบ้าง อยากไปเที่ยวเมษาแต่ไม่อยากใช้เงินเติมน้ำมันเปลืองๆคันนี้ได้เลยนะคะอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดแต่ไม่อยากใช้เงินเติมน้ำมันคันนี้ได้เลยค่ะโคตรประหยัดค่ะพี่ขวัญให้คุณไปเที่ยวทั่วราชอาณาจักรคุณเติมพันห้า ใช้เงินเติมพวกนี้แค่พันห้าคุณเที่ยวไปเถอะนะคะคุณเที่ยวไปเลยค่ะรับรองเหลือๆนะคะอ่ะวันนี้พี่ขวัญฝากไว้ด้วยนะจ๊ะท่านใดที่อยากได้โทรหาพี่ขวัญส่วนตัวส่วนตัวได้เลยศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้นะคะท่านใดที่อยากได้ก็รีบจับรีบจองกันด้วยนะจ๊ะนะอ่ะวันนี้ลาก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ